สวัสดีค่ะ ชาวไปเรื่อย Channel นะคะ และแน่นอนค่ะว่ามาเจอกับกิฟเนี่ยก็จะต้องมีคอนเทนต์ดีๆนะคะ หรือว่าเรามารีวิวมา unblock ผลิตภัณฑ์ product ต่างๆให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการแบบลองชิมให้ดูหรือว่าลองแกะใช้โน่นนั่นนี่นะคะ ก็ว่ากันไป อย่างคลิปที่ผ่านมาค่ะ เราได้ทำการรีวิววิตามิน water กันไปแล้วนะคะ ในส่วนของรสใหม่เนาะขวดสีชมพูก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปหาดูกันได้นะคะ และในคลิปนี้นะคะเราก็ยังวนเวียนกันอยู่ในเรื่องของน้ำที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยชื่นใจดับกระหายกับอากาศที่ร้อนๆแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และที่อยู่ในมือนะคะ นั่นก็คือสิงห์เลมอนโซดานั่นเอง ทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ มีขายตามเซเว่นเนาะ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เนี่ย ในช่วงนี้ค่ะ สิงห์เขาออกรสใหม่มาแล้วเป็นสิงห์ยูสุเลมอนโซดานะคะ ก็จะเป็นสีส้มแบบนี้ เมื่อเปรียบเทียบกันก็จะเป็นแบบนี้ แล้ววันนี้ค่ะ กิฟจะมาลองไปเรื่อยว่าเจ้าสองรสชาติเนี้ย รสชาติไหนมันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อร่อยกว่ากันอย่างไร ก็อย่าช้าเราไปลองกันเลยค่ะ เริ่มกันที่รสแรกกันเลยนะคะ สิงห์เลมอนโซดานะคะ เป็นรส original ที่เขาออกมาตอนแรกเนาะ บอกทุกคนก่อนว่าก่อนที่เราซื้อเครื่องดื่มมาค่ะ เราควรที่จะทำการล้างก่อนเนาะ แล้วก่อนไปแช่ตู้เย็น เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ บางทีบางคนชอบกระดกอย่างเงี้ย ก็ควรที่จะล้างก่อนเหมือนกัน โอเค เราไปลองกันเลย ได้ยินเสียงไหมทุกคน เอ เอส เอ็ม อาร์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอเค ลองเลยค่ะ ต้องบอกว่า อันเนี้ยถ้าให้เปรียบเทียบอะ พูดได้ไหมเนี่ย อันเนี้ยถ้าให้เปรียบเทียบก็คือ ฟีลเหมือนกินชเวฟอะทุกคน มันก็จะมีความซ่าๆ เปรี้ยวๆ ของมะนาวนะคะ กินแล้วก็ชื่นใจดีค่ะ นะ ตัวนี้นะคะเขาจะบอกว่าไขมันเขาเนี่ยเป็นศูนย์ โปรตีนเนี่ยเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตก็เป็นศูนย์ น้ำตาลก็เป็นศูนย์ แอบบอกว่าเขาได้เครื่องหมายสินค้าเครื่องดื่มทางเลือกด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าเขาก็จะมีปริมาณในส่วนของส่วนผสมต่างๆ ซึ่งเราก็จะมั่นใจได้ว่าส่วนผสมที่อยู่ในนี้ค่ะ เป็นส่วนผสมที่เขาผ่านเกณฑ์แล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจากรสนี้แล้วเราไปดูรสที่สองกันดีกว่ารสน้องใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะ รสส้มยูซุ รสส้มยูซุนะคะ รูปลักษณ์เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จริงๆอะมันก็ไม่ต่างหรอก ต่างแค่สีแล้วก็ส่วนผสมเนาะ ตัวเนี้ยเขาก็จะเขียนว่าเครื่องดื่มกลิ่นส้มยูซุเลมอนผสมโซดานะคะ นี่เขาจะมีวิตามินซีด้วยนะคะ จริงๆทั้งสองตัวมีวิตามินซีหมดแหละ แต่ว่าอาจจะเป็นรสใหม่ที่ออกมา เราก็เลยอยากลองชิมดู อ่า เราลองชิมดูนะคะ รู้สึกพูดอ้าเยอะจัง อ้า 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 กล้องเห็นไหมไม่รู้แต่ซ่ามาก ต้องหันทางนี้สิเนาะ เออ ก็ซ่า อ่ะ ลองชิม ปรับลิ้นแป๊บ ปรับลิ้นแป๊บ หืม ล้น ทุกคน ทุกคนเคยแบบได้กลิ่นผิวของส้มไหม เปลือกส้ม มีความรู้สึกแบบนั้นอะ บวกความเหมือน เหมือนบ๊วย เหมือนบ๊วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เหมือนบ๊วยเค็มอะ บ๊วยเค็มที่เป็นชิ้นเล็กๆ ที่ไม่ได้เป็นลูกๆนะ เดี๋ยว อินเสิร์ต ภาพขึ้นให้ดู บ๊วยเค็มที่มันเป็นชิ้นแบบเป็นริ้วๆอะ ที่เรากินกันตอนเด็กๆ แบบเหมือนเอาไปแช่น้ำโซดาอะไรเงี้ย รสชาติมันไม่ได้น่าเกลียดนะคะ แต่ถ้าเทียบกับตัวเลมอนโซดา อันนั้นนะคือรสชาติเขาชัดเจน แต่อันเนี้ยมันจะไม่ได้ชัดเจนไปในทางที่ว่าแบบเป็นส้มหรือว่ากิฟไม่เคยกินส้มยูซุ ก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นแบบนี้ คือเคยกินส้มยูซุที่อยู่ในกาแฟอะ ใช่ แต่ว่าพอมันมาอยู่ในรูปแบบของโซดาแล้วอะ มันรู้สึกแปลกๆอะ แต่ แต่ว่าไม่เชิงว่าไม่อร่อยนะ อร่อย แต่ว่ามันอาจจะต้องแบบ เราไม่ชินกับรสนี้หรือเปล่า ขออีกทีหนึ่งได้ไหม แต่ว่าในเรื่องของกลิ่นนะคะ ทำได้ดีเลย เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันมีความโดดเด่นของส้มที่ชัดเจนมากในกลิ่น ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นตัวเดิมอะค่ะ ตัวเนี้ย กลิ่นเขาอะยังไม่ชัดเจนเท่าตัวนี้ คือกลิ่น อืม เริ่มจะเลอแล้วทุกคน อ่ะ โอเค <chuckles> คือกลิ่นอะมันไม่เหมือนตัวเนี้ย มันมีกลิ่นมะนาวใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยมันเป็นกลิ่นส้ม ถ้าในเรื่องกลิ่นกิฟให้สีส้มนี้ชนะ ไม่รู้นะ แต่ถ้าเรื่องรสชาติอะให้อันนี้ เพราะยังรู้สึกว่ายังชิน แล้วก็ยังติดกับรสชาติของเลมอนโซดาอยู่ ก็เหมือนเรากินน้ำมะนาวโซดา น้ำผึ้งโซดาอะไรเงี้ย ก็ยังติดอยู่ แต่ถามว่าเนี้ยก็ไม่ได้ทำน่าเกลียดค่ะ ถ้าให้เป็นคะแนนจากสิบเนี่ย ตัวเนี้ยเอาไปเลย เก้า คะแนน ตัวนี้เอาไปเลย เจ็ดจุดห้า เพราะว่ายังไม่ชิน ลองกินสองอันพร้อมกันไหม รสชาติจะเป็นแบบไหน พอกินสองอันอะมันได้ความ รสชาติเนี้ยไปกบอะ เหมือนถ้ากินด้วยกันอะอันนี้ก็กบ แต่ถ้าให้เลือกวันนี้ ผู้ชนะถือว่าเป็น อันนี้เลยสิงห์เลมอนโซดานั่นเองนะคะ จริงๆทั้งสองตัวค่ะเขาได้เครื่องหมายเครื่องดื่มทางเลือกทั้งคู่นะ เดี๋ยวจะ insert ให้ดูว่าหน้าตามันเป็นแบบไหน เวลาที่เราไปเปิดตู้ในเซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อทั่วไปเราจะได้รู้ว่า เอ้ย สินค้าตัวนี้ได้เครื่องหมาย ซึ่งเครื่องหมายเนี่ยมันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะทุกคน Product หรือสินค้านั้นๆจะต้องผ่านตามเกณฑ์ยืนยันได้แล้วว่า สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยเราสามารถที่จะ กินได้โดยสบายใจนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองชิมสิงห์เลมอนโซดาทั้งสองรสนะ ไม่ว่าจะเป็นรสเลมอนโซดาแล้วก็รสส้มยูซุนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ไปเห็นรีวิวที่ไหนหรือว่าไปเห็นภาพที่ไหนแล้วแบบยังตัดสินใจไม่ได้ก็แวะมาดูคลิปเราได้นะคะ ถือซะว่ากิฟเป็นการลองให้ดูชิมให้ดูแล้วกันค่ะ เป็นทางเลือกเนาะและสำหรับวันนี้ค่ะไปเรื่อย Channel ในช่วงของลองไปเรื่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะคลิปหน้าเนี่ยอยากจะให้เรามาทำการลองอะไรชิมอะไรหรือว่า unblock สินค้า Product ตัวไหนเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันใต้ล่างได้เลยนะคะ แล้วคลิปหน้าเนี่ยจะมาทำให้ได้ดูได้ชมกันค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่โควิดก็ยังระบาดอยู่นะคะ เวลาที่เราเนี่ยไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ สวมหน้ากากอนามัยสองชั้น หรือว่าแบบใส่เฟซชิลด์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันแล้วที่ขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคน นั่นก็คือเจลแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่กิ๊บแบบพกไปตลอดเวลาเลยก็คือเขาอ่ะจะไม่เหมือนเจลแอลกอฮอล์ทั่วไปทุกคน ปกติแล้วทุกคนอาจจะคิดว่าอันเนี้ยคือมันเหมือนกันทั่วไปถูกไหมเติมเข้าไปหรือว่าซื้อมาใช้หมดแล้วทิ้ง ซึ่งตัวเนี้ยค่ะความพิเศษของมันคือกลิ่นค่ะทุกคนแล้วก็เนื้อสัมผัสของมันอ่ะบางคนอาจจะงงว่าเนื้อสัมผัสทำไมถึงมีความแตกต่าง จริงๆแล้วเวลาที่มือของเราอะค่ะถูกฉีดแอลกอฮอล์ไปแบบเนี้ยมือของเราอะจะมีความเขาเรียกว่าแห้ง เพราะว่ามันเจอแต่แอลกอฮอล์ใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยค่ะด้วยความที่เขาถูกผลิตออกมาเพื่อให้ ผิวของเราเนี่ยไม่มีความแห้งนะคะ ดังนั้นก็คือสามารถที่จะทำให้ผิวเราอะชุ่มชื้นได้ แล้วก็ปราศจากโควิดได้ด้วยในเวลาเดียวกันนะถือว่าดีมาก ถ้าใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวคลิปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะสำหรับตัวนี้ถูกมากทุกคนคือ สาม ชิ้น หนึ่งร้อย บาทนะคะ ตกชิ้นละไม่กี่บาทเองลองไปหาดูนะ เป็นยี่ห้อชื่อว่าดีนี่นะคะ เป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน แล้วกลิ่นของเขาอะเป็นกลิ่นเหมือนอืมเหมือนวานิลา เหมือนแบบนมนมอะ ซึ่งมันหอมมาก มันไม่เหมือนกับเวลาที่เราฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วเราจะได้กลิ่นแบบเหมือนแสบๆจมูกใช่ไหมทุกคน อ่ะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างค่ะ แล้วก็ ครั้งหน้าอย่างที่บอกว่าเราจะมารีวิวเรื่องอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวรอรับชมกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกิฟแล้วก็ไปเรื่อย Channel ในการทำคลิปดีๆออกมาให้กับทุกคนได้ดูกันต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปเรื่อย Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอตัวไปกินอันนี้ก่อนนะให้หมดสองอันเพราะว่าซื้อมาแล้วก็เสียดายไปแล้วค่ะ